บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน และผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบเอ็ดเดือนพฤศจิกายน ในหัวข้อเรื่อง ความทรงจำเหมือนแสงแฟลช และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม ยอห์น บทที่ยี่สิบ ข้อสิบแปดถึงยี่สิบ และ ข้อสามสิบถึงสามสิบเอ็ด นะครับ พระธรรมยอห์นบทที่ยี่สิบ ข้อสิบแปดถึงยี่สิบ และ ข้อสามสิบถึงสามสิบเอ็ด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า มารีมักดาลาจึงไปบอกพวกสาวกว่าข้าพเจ้าได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และเธอได้บอกเขาทั้งหลายว่า พระองค์ได้ตรัสคำเหล่านั้นกับเธอ ค่ำวันนั้น ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ เมื่อสาวกปิดประตูห้องที่พวกเขาอยู่แล้ว เพราะกลัวพวกยิว พระเยซูได้เสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ท่ามกลางเขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ครั้นพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และสีข้างของพระองค์ เมื่อพวกสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว ก็มีความยินดี พระเยซูได้ทรงกระทำหมายสำคัญอื่นๆอีกหลายประการต่อหน้าสาวกเหล่านั้น ซึ่งไม่ได้บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนี้ แต่การที่ได้บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่า พระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์
คุณผู้ฟังครับพระกิตติคุณยอห์นมีเหตุการณ์ที่ให้ความกระจ่างมากมายซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ประทับอยู่ในใจของเราซึ่งทำให้เราเข้าใจถึงพระลักษณะและพันธกิจของพระเยซู บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลที่ยอห์นใช้วลีที่กล่าวว่ามาดูเถิดหลายครั้งในพระกิตติคุณของท่าน ขณะที่บุคคลในเรื่องได้รับเชิญให้มาดูสิ่งที่ยอห์นกำลังเปิดเผยเกี่ยวกับพระคริสต์ ผู้อ่านก็ได้รับการเชิญชวนให้ตั้งใจฟังเช่นกัน อัครทูตกำลังให้ความกระจ่าง ไปที่ความเป็นบุคคล และพระราชกิจของพระเยซูเพื่อเราจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์พระบุตรของพระเจ้าและเมื่อมีความเชื่อแล้วเราก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์นะครับ ชีวิตที่พระองค์ทรงมอบให้นี้เป็นนิรันดร์ ซึ่งพระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่าทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ นะครับเพราะการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ บรรดาผู้ที่เชื่อว่าพระองค์เป็นผู้ที่ทรงยกโทษบาป จะได้ใช้ชีวิตชั่วนิรันดร์กับพระองค์
คุณผู้ฟังครับ ในช่วงฤดูหนาวในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด การนมัสการวันอาทิตย์เพิ่งจบลง คุณพ่อของผมและก็พี่น้องของพ่อ เดินทางกลับบ้านที่อยู่ไม่ไกลออกไป ในขณะที่คุณปู่ยังอ้อยอิงอยู่ที่โบสถ์เล็กๆทางตอนเหนือของประเทศ เมื่อคุณปู่เดินขึ้นเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะกลับมายังบ้านไร่ คุณปู่ร้องไห้เพราะเพิ่งจะรู้ว่าอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ถูกระเบิด ลูกๆของคุณปู่ซึ่งรวมถึงคุณพ่อของผมด้วยนั้นจะต้องไปออกรบ พ่อจำเวลานั้นได้เป็นอย่างดี คุณผู้ฟังครับ นักวิจัยเรียกเหตุการณ์ในลักษณะนี้ว่า ความทรงจำเหมือนแสงแฟลช นั่นหมายถึงความทรงจำที่ชัดเจน นะครับเหตุการณ์เหล่านั้นฝังอยู่ในความทรงจำของเรา ลองนึกถึงเหตุการณ์วันที่สิบเอ็ดเดือนกันยายน หรือวันที่คุณสูญเสียคนใกล้ชิดไป และลองคิดถึงประสบการณ์ที่มีความสุขที่สุดของคุณ นะครับลองจินตนาการถึงความทรงจำเหมือนแสงแฟลชสาวกพระเยซูดู พวกเขาได้เห็นการอัศจรรย์ครั้งแล้วครั้งเล่า ทันใดนั้นก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พระบุตรของพระเจ้าถูกจับและถูกตรึงที่กางเขน แต่หลังจากนั้นทรงฟื้นคืนพระชนนะครับ มารีชาวมักดาลาไปบอกพวกสาวก ว่าข้าพเจ้าได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว แต่สาวกยังหลบซ่อนด้วยความกลัวพวกเขาไม่เชื่อข่าวที่ได้ยินจนกระทั่ง พระเยซูได้เสด็จเข้ามาประทับยืนอยู่ท่ามกลางเขา และเมื่อพวกสาวกเห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วก็มีความยินดี คุณผู้ฟังครับ ยอห์นบันทึกเหตุการณ์เหล่านั้นว่า แต่การที่ได้บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ ก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า และเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ นะครับความทรงจำเหมือนแสงแฟลช ที่มาพร้อมกับความยิ่งใหญ่นิรันดร์ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ลองใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณมีความจำเหมือนแสงแฟลชในเรื่องใดบ้าง และคุณจะอธิบายการตัดสินใจฝ่ายวิญญาณครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างไรและสิ่งนั้น มีความหมายอย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงอยู่กับเราในทุกเหตุการณ์ทั้งเล็กและใหญ่ และทรงอยู่ในเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คือการคืนพระชนของพระบุตรของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ปีใหม่นี้มานาประจำวันมีโครงการพิเศษให้แล้วแต่ถวายเพื่อให้ทุกท่านมีส่วนร่วมในพันธกิจโดยเมื่อท่านถวายสนับสนุนพันธกิจท่านจะได้รับสมุด planner พร้อมสติกเกอร์สีสันสดใสเป็นของที่ระลึกสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก หรือเว็บไซต์ ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี พร้อมลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า เดือนธันวาคมตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ ต้องการติดต่อมายังสำนักงานผ่านช่องทางดังต่อไปนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้า ปนฝหัวหมากกรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
ในพระองค์ทุกสิ่งดูสวยงาม ทุกวันเดินในทางพระองค์ ไม่ว่าทางจะเป็นเช่นใด พระองค์ทรงอยู่ใกล้ เดินเคียงข้างฉันตลอดทาง ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าเจอเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ในรักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ในพระองค์ชีวิตขอพึ่งพา วางทุกสิ่งในพระหัตถ์พระองค์ ไม่กังวลว่าเจอเรื่องร้ายใด พระองค์ทรงช่วยพ้นภัยขอไว้วางใจ ในพระองค์ ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ใน รักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป ฉันซาบซึ้งในรักพระองค์ ขออยู่ใน รักแท้ตลอดไป สันติสุขครอบครองและเติมเต็มล้นใจ อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป อยู่ในรักที่สวยงามเสมอไป